Hi สวัสดีเพื่อนๆคลิปนี้นะคะไข่มุกก็จะมาแจ้งเรื่อง Q&A นะคะ Question and Answer นะคะคำถามและคำตอบนะคะ คือจะให้เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นคำว่า Q&A นะคะ แล้วก็จะมีคำถามที่ต้องการจะถามไข่มุกนะคะ แล้วคลิปต่อไปไข่มุกก็จะตอบให้นะคะ ค่ะก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ คือ Q&A อันนี้คือจะไม่มีของรางวัลนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ของรางวัลนะคะ ก็ต้องรอไข่มุกจัดกิจกรรมทุกสัปดาห์นะคะ ค่ะก็วันนี้เรามาอยู่กับลูกพี่ลูกน้องเราอีกแล้วจำได้หรือเปล่า ที่ชื่อว่าไนท์นะคะนี่ จากคลิปที่ไข่มุกกับไนท์ไปชิมเบียร์ชิงจังด้วยกันเอ้ยไม่ใช่เบียร์ชิงจังสิ เบียร์ญี่ปุ่นนะคะ ด้วยกันก็น่าจะเคยดูนะคะเพื่อนๆจากคลิปเก่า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 นะคะ ก็ไนท์มีอะไรจะพูดบ้างไหมคะ ก่อนจะไปเนี่ย
ขอให้มาเล่น Q&A เยอะๆ
ค่ะก็ขอให้มาเล่น Q&A เยอะๆนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบการเล่น Q&A ก็เลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไข่มุกด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องมุกกับไนท์ขอลาไปก่อนนะคะ บาย บายก่อนเร็ว